โอ้ย ฝนถล่มหนักบานนี้ทุกคนเลย ได้กินหนังกรอบอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้ตีนบ้านนี่ โอ้
เฮาว่าสิเข้าไปเอาตัวใหญ่พุ่นแหละอยู่ใกล้ๆนึงกับตัวใหญ่หมอน้อยมาก่อนอึดโลด
ก็บ่ได้กินหนังกรอบบัดนี้ หนังกรอบคักอะไร นี่ทุกคน กล้อง เปิดได้ตีไผ มันหึง
ตัวที่สองไหน อันเนี้ยนี่มันสิมีตัวที่สองนะ
เอาทักทายสบายดียามแลงทุกคนมื้อนี้บ่ยังสิไปหาหลอดดันแรงนะ สิไปหาจอเบิ่งหมูมัน อ่ากินหน่อไม้แล้วก็มันโคมักบกทุกคน ไปคนเดียวคือเก่าทุกคนสายเดียวไปมื้อนี้ ทีมงานเฮาแต่ละคนเพิ่นก็ไปเบิดเลยแยกทางกันไปทุกคน จักสิเป็นจะได้เห็นหน้ากันแต่อยู่ทับนั่นแหละทุกคนเวลาออกหาอยู่หากินก็แยกทางกันไป บ่เฮียก็พู้นแหละ สิไปไกลเติบมื้อนี้ทุกคน เอาไปเบิ่งกันทุกคน มันเข้านี่แหละทุกคน มันเข้าไปในดอนนี้นะ มันยังนำมา เดี๋ยวสินำไปทุกคนนำไปแล้วไปลัดดูเบื้องนะ เบื้องนะทางนี้มันเป็นน้ำทุกคน มันเป็นห่วงใหญ่นะ มีทางลัดทางเดียวอยู่เบื้องนะ ยังสิลัดไปพุ่นนะ หมากอันนี้นี่กระหอกมากินเลยทุกคน กระหอกมากินหมากอันนี้ นี่ ก็เอิ้นว่าหมากหมอทุกคน หอมทุกคน หอมแล้วก็กลิ่นมัน คล้ายๆมะกอกทุกคน กลิ่นคล้ายๆมะกอกนะ ไก่สีคำเลยทุกคน มันยังยังบ่ทันพอนะ ให้มันยังสิเลาะขึ้นไปจ่ายทุกคน ห้อยมันพอของยานี่ มันเข่าลงไปกินต้นปกแล้วมันกายเลยมันขามน้ำกายเลยยาทุกคน มันยังสิเลาะขึ้นไปพุ่นแหละ ไม่นะทุกคน มันกินอะไรนี่ แถวนี้มีแต่ป่าหน่อไม้เบิดแถวนี้ มันยังสิเลาะไปเรื่อยทุกคน คือเห็นบ่อแสมาแล้วนะ เห็นบ่อแสมาแล้วทุกคน ว้า ฝนตกอีกแล้วทุกคน โอ้ย ตาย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 เนี่ย โอ้ ฝนเห็ดเสียบรรยากาศอะไรทุกคนเลย โอ้ พอดีคำพอดี เพื่อสิแล่นหาถ้ำได้ทุกคนนี่อยู่แถวนี้แห่งถ้ำแห่งหายากซ้ำนะ พอดีเปียกซ้ำทุกคนนี่ เปียก กำลังว่าสิน้ำห้อยหมูนี่มันกินหน่อไม้ไปบางยานี่ทุกคนเลย ลำบากแบบนี้แหละทุกคนถ้าว่ามายามฝนนี่ ลัดเช้าลัดแรงนี่แต่ว่าฝนตกฟ้านี่มันคือแหลกคือจบเลยนะ บ่มีความหวังเลยทุกคน <sighs> เอา อย่างน้อยก็ได้มาหอดถ้ำนะค่าแน่นะทุกคนนี่ ค่าแน่แต่ถือไฟมาอีกแล้วนี่ถ้าบ่ถือไฟมานี่คำค่าที่เลยงมมืดเลยทุกคนนี่ ผู้ที่ภาคเฮาก็อยู่ลุ่มผู้ บางเฮียงก็ย่างโค้งมาแต่ผู้ใดทุกคนย่างโค้งลุ่มพี่มาขึ้นหลังผู้ตัวนี้นี่มาขึ้นหัวผู้ตัวนี้แล้วก็เลาะย่างมาตามสันมันมานี่ พูนผู้ ที่ภาคเฮาอยู่ลุ่มผู้ หลายกิโลทุกคนบางเฮียงเลาะมานี่นะ เกือบพออะไรทุกคนแต่ว่าห้อยมันไม่ไม่ไม่นะ แต่ว่าฝนมันอันนี้ก่อนฮะ ข้างในแต่หอดทำนี่ ทำนี่ มันเป็นเงือบหินแน่นี่นี่กั้งหนาพาเลยทุกคนสบาย นี่ นอนได้หอดสามสี่คนทุกคนแต่ว่ามันบ่อยากสูงปานใดแต่ว่า ส่วนฝนนี่โอเคเลย มันเป็นแผ่นหินที่เรียบอีกนะ นอนสบาย นี่ ถ้าว่ามาพักอยู่นี่นี่ตื่นมายามมื้อเช้านี่พอดีเลยนี่รับชมทะเลหมอกหรือว่า ตะเวนขึ้นตะเวนตกทุกคนเพราะว่ามันวิวมันดีในนี่นะ เอ้าบ่เฮียงสิพักอยู่ถ้ำหน่วยนี้แหละก่อนทุกคนซ้ำฝนเศร้านะ ถ้าว่าฝนนี่ตกบ่หยุดเลยนี่หรือว่าฝนนี่มันตกหนักนี่บ่เฮียงอาจสิออกแต่ถ้ำอยู่หน่วยนี้บ่ได้ทุกคนเลยอาจจะได้นอนค้างคืนอยู่นี่เลยนะข้าวแลงก็บ่ทันกินทุกคนบ่เฮียงมาหาหลอดลัดแลงคิดว่ามันค่ำแล้วสิไต่ตาเมื่อถ้าว่าฝนตกกระหน่ำลงเลยนี่บ่เฮียงเมื่อบ่ได้เลยทุกคนโอ้ยฝนถล่มหนักบาดนี้ทุกคนเลยตายคักบ่ได้บ่เฮียงออกแต่ถ้ำบ่ได้เลยนะนี่อ่าโจ้โหแห้งตกแห้งทุกคนเลยพุ่นนะโอ้หนักแห้งทุกคนถ้าว่านอนนี่นอนได้จังซี่แหล้วทุกคนนอนแบบนี้เลยนะแต่ว่าปัญหามันนี่ก็คือหนาวหนาวขนาดทุกคนเพราะว่ามันอยู่ใกล้หน้าผาลมนี่มันสิพัดเข้ามาถ้ำตลอดเวลาเลยนะถ้าว่าบ่เฮียงออกแต่แต่ถ้ำหน่วยนี้ได้นี่บ่เฮียงสิกลับลงมาถ้ำเฮาพุ่นแหละทุกคนเมื่อหาอยู่หานอนอยู่ถ้ำเฮาพุ่นแหละมันสิสบายกว่านี้ทุกคนอยู่นี่มันหนาวหนาวแห้งเลยทุกคนอืมและแต่ถ้าว่าฝนตกนี่มันตกเลยบ่หยุดนี่บ่เฮียงก็สิออกแต่ถ้ำนี่บ่ได้แล้วก็จำเป็นต้องได้นอนหนาวอยู่นี่แหละทุกคนจำเป็นต้องได้นอนหนาวอยู่ถ้ำนี่นะฝนนี่คือสิเซาแล้วบัดนี้ทุกคนเลยกินเวลาไปหลายชั่วโมงเติบนะตอนนี้สองทุ่มแล้วทุกคนสองทุ่มแล้วบ่เฮียงสิเมื่อบัดนี้ทุกคนสิกลับเมื่อทับเฮาพุ่นแหละทุกคนไปทุกคนไปบัดนี้จักไปจะได้แหละเฮาได้ยินเสียงกระบังทีมงานเฮายิงเอิ้นสี่นัดซ้อนทุกคนเลยจักกะว่าทีมงานเฮามานก็บ่ฮู้ทุกคนมีแต่ว่าสิลงเมื่อพุ่นแหละไปเบิ่งนำกันอยู่เถียงพุ่นแหละทุกคนเลยฟ้ายังฮ้องอยู่เด้ทุกคนเอ้ยมันยังเช้าบ่ทันสนิทปานใดนะฝน เซ็ตบาทนี่ ได้สิขามน้ำได้บาท เอาแหละบาทนี่ น้ำลายเด้อบัดนี้ทุกคนเอ้ย ขามได้อยู่บ่ล่ะ โอ้ อึบ อ่ะ เฮ้ยโอ้ ฝนนี่ตกหนักทุกคนเลย โอ้ตุ๊ เฮ้ย เอา โอ้ใครเนี่ยจะขามได้ โอ้ เบิ่งน้ำ ขนาดฝนตกข้าวเดียวทุกคนเลย
เฮ็ดเลยดิ
ฮะ
พันใหญ่จับเลยนี่
โอ้ มานละตะวันสนะไผไผยิง
พันใหญ่พันใหญ่
พันใหญ่บ่นี่ได้ โอ
เอ๊ะถามน้ำบิน้มาเอาโต๊ะใต้มามามาสั่น
นี่บ่อันนั้นเสียงยิงกระบังเอาบางอย่างนี่
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
บ่
ได้ยินอยู่บ่ในพระ
ได้ยินนะข่อยอยู่หลังอะเรา
เออเพราะว่าจึงบ่ได้ยินเนาะ
เออบานเลยทุกคน โห ประมาณสามสิบโลเนาะเฮ้ย
ต้องหา
เพาะอยู่ใช้เฮ้ย
ผู้น้องควาย จ่ายคำเย็นผม
น้องคุ้ยใจคำเย็นโห
เออ หมูเป็นเช้า พบกันกว่ากากว่ากาก เฮาวัดสิเข้าไปเอาตัวใหญ่พุ่นแหละอยู่ใกล้ๆนึงกับตัวใหญ่หมอน้อยมากก่อนอึดโลดตัวน้อยก็ได้
โอ้ย
วันนี้เห็นรวยๆกันนำเลยโลด
ล่องล่องใหม่เลย
เรียบร้อยบาทเดียว
บาทเดียววะ
อืม หลังจากนั้นเฮาพายมาอีกพายมากอะ
เออ
ประมาณ ห้าสิบเมตรนี่แหละ
เออ
พักผ่อนมันมันหนักหลาย มาไม่อีกแล้วนะอืดาดอืดาดบาดนี่แห้งหลาย
แหงหลายกว่าเก่า
อืม เขาก็ป้องไหวเข้าไปบาดนี่ ยังประมาณห้าเมตรนี่เขาเฮาฮะแต่ว่ามันอยากมืดแน่แหละป่าไม้มันก็หก
เออ
เมื่อยแต่สองก็ไปมามันเห็นเฮาก่อน เออไป
โอ้กันสามสอง
แม่นคูณสอง
โอ
นะว่าโหดห้ลายอยู่หันฮะ
อ้าว
เฮาว่าอยู่ว่าปวดอยากไปทางเฮาไปเห็น ลงไปทางอันน่ะเห็นพวกอันน่ะเขาเฮ็ดอัน
พี่เฮานำไปแต่พี่พี่ จ่ายทำพี่หลอกพี่เฮานำไปหั่นเฮาเบิ่งฮอดมันไปผุนเบิด เฮาไปฮอดมองโกบกบกสีลงคอยคำเย็นหั่นฮอดลุ่มลงเขาหั่นเออเฮาก็นอนพักผ่อนก่อนเอาสีแรงๆก่อนเฮาจังสิลงไปลาด
เออ
พอแรงไปแล้วเฮาลงไปพอดีได้ยินเสียงเลยบาดนี้
เออ ก็
อีกากอีกากขบโอ้ยยังว่า
นี่แหละ
สมโตห่อข้าวห่อน้ำไปอหลีนี่
ว้าย
เด้เด้ห่อเขา
นี่เขาจังว่าพานใหญ่
เพิ่นพูดห่อเขาบ่ยอด
ห่อข้าวบ่ทันกินซะบ่จักฮะ ปาดโตทุกคนเลย มาละ พรานใหญ่เฮ็ดละ เอา โอ้ พรานใหญ่เฮ็ดแล้วทุกคน ได้กินหนังกรอบอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้ตีนมันนี่ โอ้ก็ถือว่าใหญ่เติบมาแล้ว ยี่สิบห้าโลหรือสามสิบโลประมาณนี้แหล้วนี่
โอ้ยเขา
เนาะ
เขาพายบ่รอดเว้ย
โอ้ โอ้
เกียบ
คาละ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  โตยาวเนาะ ว่าโตมันยาวเนาะ
ออกมา
โอ้ลงใจไปที่ทวีตคิดว่าสิบ่มานแล้วนะ คะแนนทีมงานเฮามาหลายคนแน่นี่แหละผู้หนึงบ่มานกับผู้หนึงมาน แก่มือใหม่ได้อเฮา
แก่มือแหล้ว มางวดนี้บ่ทันได้พ้อบักเบอเลยไปคืนนี่ก็
<laughs>
พ้อแต่แม่อ่อนเต็มเบิดคา
ก็อย่าบัน มาเรานี่ก็พานใหญ่เป็นพระเอกบาดนี้รอบที่แล้วพานทอง
เออ
<laughs> ยังแต่ข่อยแล้วบาดนี่
เอารอลุ้นมื้ออื่นหมดแหล้ว
พานมองว่าสิมามื้อนี้ก็แล้วซาดพานมองก็ได้
ฝนตกห่ำแล้ว
นัดกันอย่างคักได้ พานมอง บ่ได้มาซ้ำ
โอ้หมุนหมุนนี่บ่จักดอกกินบ่ไหล นี่เอา
คะแนนทีมงานเฮามาหลาย
เพื่อนสอแตะ ก็บ่ได้กินนางกรอบอ่ะ
โอ้ เอา แก้วนี่ เอา
โอ้ขายย่างมันนี่
คือออกบดใหญ่เลย
เอาออกไม่ไงลูก
พับพับจังซี่พับจังซี่พับเครื่อง
มาเพิ่มมาเนาะ
แมน เออ เออมา เอา ฝนตกเฮ็ดอยู่นอกบ่ได้เด้จำเป็นต้องได้เฮ็ดอยู่เถียง
เออ ตัวนี้แล้วกันเปลือกเฮา
เออนึกไปพุ่นบัดนี้ โอเค
เออ
เอา
ถึงจนขาดหมดละ ติด ติดเล่นเอาเบื้องนี่
นี่เนาะยังวางอยู่
โอ้นั่งกรอบคักอะไร นี่ทุกคน
กล่องคือแจ่มเลย
อ่อนซ้อนเลยทุกคน อืม